สิบเจ็ดบทสวดพัะเทกรตะคาถาอาติตังดานวาข้าเมยะานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยธา,าติตตังปะมีนันตังอะปัตตังจ่านาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง อดจุปันนันจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุพะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนง่นไม่ควรนแคลในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปุโปรเถิดอดเชวากิจจมาตะบังโกชัญญาเมระนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหน้าหินสังฆารังเตนามห้าเซเนนะมจุนา เพราะว่าความผัดเนียนกับมัทธุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปีงหรตามาตันทิตางต,าง,ตางเวพะเทการาโตติสันงตัวจิกะเตมุนีเตอมุมนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล 18. บทสวดพินทะปัจเวคณาปะา ชาราธโมหิชารามานาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พะยาที่ธโมมหิพะยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรมโมมหิมรณนางอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาดจากของรักของเรริญใจทั้งหลายทัง้งปวงกรรมัสโคมหีกรรมาทายาโทกรรมโยนิกรรมมพันธุกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามีกรรมนายานางวาคะากังวาตัตสทา,ายาโทภวิสาเมก เราทําการบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอันเพี้ยเฮียปินหัง่งปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเถิดสิบเก้าบ,บทสวดเทวตาอุโย,ยชนะขา,าถาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยา,ขขาปัตตาจะนิิพยาโสกปัตตาจะนิิโสขขากางุตสเปปิปานิโม เอตาว่าจะอามเหิสั่ปะทางคุณยาสั่งปะทางสัพเพเทวานุโมทาโุสัพพะสังปติสิทธิยาทานังท่าทานตุสัทธายาสีลังรักขั้นตุสัพพทาภาวนาพิทักษ์ห้องตูขัจชันตุเทวตาคาตาสัพเพสุธาปราปัสสะสัจเจกาณจะยังพระหังละขันตานันจะเตเะนาักขังนพันธามิสัพพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา นั่นธรรมยังปฏิทานคา้าโยคนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปะเรโพที่ะเรตหิงตหิงตาธรรมะคาเนนะพระวันตุภูชิฐาโสทิกรอเตตมีหารมันทะเรเทราชมัชฌานวการจติกาโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสสกาะมาจเทสานิขามาจะอิสระสักานาภูตาสุกิตาพระวันตุเท ชาลาผู้ชายปิจะอันตสัมภวาสังเสตชาตาอัตบวบปัตติกาในยานิการธรรมวรังตติจเตสุเพสัพเพปิทุกัสสะกระโดตุสังขยังธาตุจีรังสัตังธรรมะธรรมะทาราจตุปาราสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายาจาหิตายาจอัมเฮระคตุสัะธรรมโมสะเพปิธรรมจาริโนผู้ทิงสัมคาปุเนยามะคัมมิอริยภาเวทิเต 21่สิบเดทสวดสัพะปติทานคาถานั่นจะเรียงปฏิทานคาทาโยธนามเซคุญยาสิธานิกตาสสยยนันญานิกตานิเมเตสันจักขะกิโนห้่ตูสัทธานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจาไม่ห้ามาตาปิตาทาโยจิตค่ะ เมจารปยาติธาวาอันเยมัชตาเวเนมสตาติทันสิโลกัสสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปเจกาตตุวการาสังสารันตากวะโทเวยาตัณเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนาปชานันติเทวาเตสังนิเวทยงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทาหุนตุอเวราสุขิชีวิโนสุขาชีวิโนเขมาปะทันจัปรปปุเตสะส,ะสัสสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้ในแห่งบุญทั้งหลายลอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการได้มีเวรกันตั้งอยู่ในโ่กเกิดในภูมิสาเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วเพราะสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เพราะเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างไม่เวรนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทา,ารรงา,านเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐาน,านอนุภาพแหงความเพียรและอันทรงแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสัญญายบทสวดมนต์พระสวดของพระฤทธและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พนศาถุเป็นของทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญนั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเจดดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอภัยพรให้แก่ข้าพเจ้าและพระถุมงคลข้ากิงใจดีพินาศโดยมื่อนพิสมเด็จพระยามสั่งวอนรบวันนิเวศมีหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอ,อจงเตรียมด้วยออนุภาพห่งพระปริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอ,อจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกการมเถิด